พี่น้อง FC ทุกท่านเคยเห็นฝ่ายคู่ต่อสู้ขึ้นม้า แบบนี้ไหมครับ เรียกว่าม้าเทียม ข้อดีของม้าเทียมนะครับ ตั้งรับ เหนียวแน่น เพราะว่ามีตา ม้าตัวนี้ผูกเบี้ยตัวนี้ ม้าตัวนี้ผูกเบี้ยตัวนี้ แล้วก็มีการคุมด้านหน้าสี่ตานะครับ เป็นหมากที่ตั้งรับ แต่จุดอ่อนของการเดินม้าขึ้นไป2ตัวแบบนี้นะครับ ระวังให้ดีๆนะครับ อาจจะถูกคู่ต่อสู้ รุกจน ง่ายๆนะครับผม ดังนั้นถ้าพี่น้องชอบขึ้นม้าแบบนี้นะครับ อย่าลืมที่จะ ขึ้นเม็ดขึ้นโคนให้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูนะครับว่าถ้าขึ้นม้าแบบนี้แล้วไม่รู้จักวิธีการป้องกัน เดินไม่รอบคอบจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเป็นหมากขาวนะครับ เดินม้าขึ้นมาหน้าขุนก่อนเลยครับ แล้วคู่ต่อสู้ เดินม้าขึ้นครับ ให้เรานะครับ พัฒนาโคนขึ้น ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าอีกตัวขึ้น จากนั้นนะครับให้ท่านยกม้ามาบุกเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับที่ถูกต้อง จะต้องนำเม็ดขึ้นไปผูกเบี้ยหรือนำโคนนะครับขึ้นไปผูกเบี้ย แต่คู่ต่อสู้ ซึ่ง เป็นมือใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วแต่เดินไม่รอบคอบนะครับ ไปเดินเบี้ยตัวนี้ไล่ม้าครับผม หมากขาวนำม้ามารุกจน แพ้เลยนะครับหมากดำ ต่อมามาดูวิธีที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ หมากขาวเปิดเบี้ยตัวนี้นะครับเตรียมขึ้นม้ามาเป็นม้าซ้าย หมากดำนะครับติดใจการเดินม้าเทียมนะครับผม ม้าไปครับ ถ้าเราเป็นหมากขาวยกม้ามาเลยครับผม คู่ต่อสู้เดินม้าอีกตัวมาตานี้ครับ จากนั้นนะครับผมจังหวะนี้ให้ท่านเดินเบี้ยตัวนี้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ เดินเบี้ยริม จะกินตัดเบี้ยนะครับเพราะว่าเรือของเราขาด จังหวะนี้ให้ทุกท่านลอยเบี้ยเข้ามาเลยนะครับให้คู่ต่อสู้กินฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้คิดว่าได้กินฟรีนะครับกินทันที จังหวะนี้ให้ท่านนะครับนำม้านะครับ มาตานี้ครับผม คร่อมโจมตีเบี้ยของคู่ต่อสู้ ซึ่งฝ่ายคู่ต่อสู้ดีที่สุดนะครับ จะต้องนำเม็ดนะครับขึ้นไปผูกเบี้ย โดยยอมเสียเบี้ยตัวนี้นะครับ แต่ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับต้องการที่จะตอบโต้หมากขาว จึงยกม้าตัวนี้นะครับ ขึ้นไปโจมตีเบี้ยของหมากขาวบ้าง ให้ท่านนะครับเดินเบี้ยไล่ม้าคู่ต่อสู้เลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ ถอยม้ามาผูกเบี้ยทั้งสองตัวพร้อมกันครับ และคิดว่าหมากขาวไม่สามารถที่จะรุกจนได้ แต่ทว่าหมากขาวมีทีเด็ดครับผมยกม้ามาที่ตาฉอชิงหกนะครับรุกจนไปได้อย่างสวยงามครับผม หวังว่าเกร็ดความรู้ม้าลอยฟ้าบุกขึ้นมารุกจนม้าเทียมของคู่ต่อสู้ ในคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านได้ความรู้สนุกและมีความสุขนะครับผม คอยติดตามในคลิปหน้านะครับว่าครูพงษ์จะมีอะไรมาฝากพี่น้องทุกท่านอีก สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ